SCP-015 เขาวงกตท่อเหล็ก SCP-015 เป็นโครงสร้างขนาดมหึมาของท่อเหล็ก ข้อต่อ และเครื่องจักรที่พันกันยุ่งเหยิง ไม่มีทางออกที่แน่นอน ท่อเหล่านี้มีหลายขนาด ตั้งแต่ขนาดเล็กเท่าท่อประปา ไปจนถึงใหญ่พอให้คนเดินเข้าไปได้ สิ่งที่ผิดปกติคือ SCP-015 สามารถเติบโตและเปลี่ยนแปลงได้เอง เมื่อนักวิจัยพยายามทำแผนที่ภายใน SCP-015 เส้นทางจะเปลี่ยนไปทุกครั้ง ไม่มีทางเดินเดิมปรากฏขึ้นซ้ำ หากมีใครเข้าไปใน SCP-015 ทางเข้าที่พวกเขาใช้จะหายไปทันที ท่อบางส่วนจะเริ่มรั่วของเหลวที่ไม่สามารถระบุได้ รวมถึงเลือดน้ำมัน และสารสีดำลึกลับ มีรายงานว่าผู้ที่ติดอยู่ภายใน SCP-015 ได้ยินเสียงโลหะเคลื่อนไหว เสียงกระซิบ และเสียงกรีดร้องในระยะไกล แม้จะไม่มีใครอยู่ภายในนั้นก็ตาม